สวัสดีครับทีมงานหมอกรครับ วันนี้เจ้าน้องใหม่มาแล้ว น้องใหม่มาแล้วครับ สดสดร้อนๆเลยครับ น้องใหม่มาแล้ว ร้อยสี่ ร้อยสี่ร้อยสี่ สวยงามมากครับ อืมอืมอืม สวยงามมากครับ น้องใหม่น้องใหม่ น้องใหม่มาแล้ว ป้ายแดงครับ ร้อยสี่รุ่นสิบเอ็ดครับ เอส เค ร้อยสี่ แอล จี รุ่นสิบเอ็ด
เออนิ้วสูงหมดเลย
สูงสูง สูงมันสูงกว่าคันเก่านะมองมันใหญ่กว่าคันเก่า แต่ไม่รู้ว่ามันน้ำหนักมันยังไงก็ไม่รู้นะแต่เขาว่ามันประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
หนักกว่า ยาวเซลบอก มันต้องขี้ไหลเลย
มันใหญ่นี่มันก็น่าจะหนักกว่า ไม่เลยเลยเนี่ยใหญ่กว่าร้อยสี่ ตัวนั้นอีก คันเก่าอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเบลอ
ก็บอกแล้วตูไปเลยที่เพชรเสียงหยัน เฮ้ยเห็นดูอยู่ตูไปเลยเลย ทีมงานหมอกรนี่ เล่นน้องใหม่มาอีกคันแล้ว ล้านสามฝ่า
ได้ ได้
เกือบสามแปดมั้งเห็นเขาว่านะครับ ดาวมาล้านหนึ่งครับอันนี้ งานเยอะจัดทำไม่ทัน อืมตัวโค้ชครับ มองเห็นไหมเนี่ย นี่ครับรุ่นสิบเอ็ดครับ น้องใหม่น้องใหม่ น้องใหม่น้องใหม่ รูปเก่งก็สวยกว่าเดิมครับกระบอกใหญ่กว่าเดิมตรงนี้ ชุด แอร์คอนโทรล ดำเมี่ยงเลยมองไม่เห็นเลย ครับจบแค่เพียงแค่นี้กันนะครับไว้ชมโอกาสหน้าใหม่ครับ